ญี่ปุ่น
เมียกูบอก <laughs> เปิดมานี่ฮาเลยนะครับผม
ผมขอแนะนำ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair ใหม่ Deep Repair ผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์แล้ว ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมาก โนวามิน สูตรอัปเกรด ช่วยฟื้นฟูและสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงบริเวณที่เสียวฟัน แตกต่างและมีประสิทธิภาพมากครับ คุณสามารถกินของเย็นๆได้ โดยไม่ต้องกังวล ผมแนะนำ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair
ตื่นตีสี่ไปถ่ายโฆษณา ถึงเวลา Fisherman's Friend Sugar Free Mint เข้ม เย็น สดชื่น Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เก็บทุกอารมณ์ที่มีค่า ใหม่ Oppo Reno หก แซด ห้า จี เบลอแสงให้อารมณ์สวยด้วย Bokeh Flare Portrait Oppo Reno หก แซด ห้า จี อารมณ์ไหนก็ Portrait
The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ผมจะบู๊สู้รังแค หรือจะนุ่มลื่นสวย ทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่ สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
รังนกดอกบัวคู่ เนื้อเยอะอร่อย กลมกล่อมรังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน อื้อหือ
ปีใหม่นี้มอบรังนกดอกบัวคู่เป็นของขวัญสุดพิเศษ มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
นี่คือการวัดพลังกันระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์ อึดทนนานกว่าถ่านธรรมดาถึงสิบเท่า ต้องถ่านพานาโซนิกอัลคาไลน์
Panasonic.
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอลออริจินอลช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริง ไม่แถครับ
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เจเล่ชิวี่เยลลี่จิบีบบีบวิตามินซีสูง อร่อย บีบเจเล่ชิวี่เยลลี่
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
Mitsubishi Xpander ขยายความสุข ขยายโอกาสการเป็นเจ้าของกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี และอีกมากมาย สุขได้แบบไม่ต้องเลือก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
สาวๆที่หลับไม่สบายในวันนั้นของเดือน ต้องลองลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender ด้วยบล็อกคอนูนกระชับ ซึมซับมากขึ้น หลับสบาย ตื่นสดชื่น ลอรีเอะหลับสบาย
จับได้เท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้นจับได้เท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้น
เต้นก็ลด ไม่เต้นก็ลด ออโรราลดค่ากำเนิดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฝากร้านด้วยนะคะทุกคน
ลอรีเอะหลับสบายใหม่ กลิ่น Good Dream Lavender น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลาย สูตรเข้มข้นพิเศษ หอมหรูติดทนยาวนาน ไร้กลิ่นอับชื้น
คนสุดท้ายครับความ